กล่าวถึงโนนคำสมบัติณที่แห่งนี้ พระคุณเจ้าพระอาจารย์ มีจิตปรารถนา จะสร้าง ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน คือพระพุทธรูปหินเป็นเครื่องระลึกถึงองค์พระศาสดา ในวันที่สาขาให้เป็นพุทธสถานแห่งการเรียนรู้ กับพุทธบริษัททั้งหลายถึง ตัวเล็กเด็กน้อยต้นกล้าต้นธรรมน้อยๆที่มา จะได้เห็นด้วยรูปธรรม ปรางประสูติสำเร็จแล้วที่ต้นสาระ ปางปรินิพพานก็มีนางรังทั้งคู่สวยงาม แต่ ปรางตรัสรู้ เมื่ออัญเชิญ พระพุทธรูปหินมา องค์ไม่เล็กไม่ใหญ่จาก เมืองโคราชราชสีมา ต้นโพต้นเดิมนั้นเป็นโพที่นก คาบมาและงอกขึ้นเป็นโพบ้านเรา ในใจของพระอาจารย์เลยคิดว่า ปรารถนาจังเลย อยากจะได้ต้นโพที่เป็นโพแท้ๆจากอินเดีย มาปลูก แต่จะทำอย่างไรเนาะต้นนี้ก็ยังมีอยู่ คือคิดแล้วก็ปรารถนา อยู่มาไม่นานอัศจรรย์มาก เหมือนเทวดาที่นั่นจะรับ รู้รับทราบสัญญาณจิต เป็นเหตุให้ตัวด้วงตัวหนอนไปเจาะไปชอนชัย และไม่ยอมงอกขึ้นตายลงมาตายลงมา ตายเอง เกิดมาก็หลายปียังไม่เคยเห็นต้นโพโดน ตัวด้วงตัวหนอนเจาะตาย คล้ายๆว่าจะขยับให้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญพระศาสดาบอกว่าไม่มีสิ่งใดบังเอิญ เป็นเรื่องของพระธรรมจัดสรรพระอาจารย์ ได้ เทศนาทำไปกับ อากาศไปกับสื่อออนไลน์ต่างๆ ปรารถนา ให้ผู้มีใจดีสีงาม มีจิตใสใจสะอาดรักในพุทธศาสนา ปรารถนาจะรู้ธรรมแห่งพุทธะซึ่งเป็นทางสายกลางนี่ ได้รับทราบ โยม อยู่ทางภาคเหนือ ได้ฟังธรรมะจากออนไลน์ เกิด ความซาบซึ้งในกระแสแห่งพระธรรมแห่งพระพุทธองค์ที่อาจารย์ได้บอกกล่าวไป คุณโยมท่านนี้ได้รู้จักพระคุณเจ้าที่จำพรรษาอยู่ประเทศอินเดีย คุณเจ้าได้นำ ลูกโพที่หล่นลงไปแล้วจากต้นตรัสรู้นะต้นที่สี่ปัจจุบันนี้ ขึ้นเครื่องบินมาแล้วก็อธิษฐานจิตกล้าเมล็ดเอาไว้ เกิดงอกเงยขึ้นมา หลายเบี้ยหลายต้น นึกยังไงไม่รู้นำเสนอส่งมาถวายพระอาจารย์ ยังไม่เห็นหน้ากันนะที่ที่พูดนี่ ยังไม่เห็นหน้าพระอาจารย์ ก่อนเข้าพรรษาปีนี้ อาจารย์ว่ามีคนประเทศก็เลยนำไปปลูกที่ลานธรรมเซเว่นบ้าง วัดป่าหนองยาวบ้างสองแล้วก็นำไปให้ลานธรรมออนคาแคร์ ทุกที่จะลงที่ดินหมดปลูกที่ดินหมดเลย แต่ที่ลานธรรมออนคาแคร์ใส่กระถางเอาไว้ ชาน้ำนมรสดูแลด้วยดีเหมือนพระเจ้าอโศก ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเลย จะปลูกที่ไหนก็ไม่ลงใจกันสักที อุ้มไปอุ้มมา <laughs> คล้ายๆว่ารอ พระอาจารย์มีจิตปรารถนา ไม่สามารถที่จะมีความสะดวกไปที่ประเทศอินเดียได้ ก็เลยพาศิษยานุศิษย์ออกพรรษาแล้ว ไปทำการอัญเชิญที่ปราจีนบุรี คือวัดต้นโพ อำเภอศรีมโหสถ ซึ่งเป็นต้นที่พระอรหันตสาวกนำขึ้นเรือมาปลูกไว้ ยังไงก็จะเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขแห่งพุทธะที่ได้นำมา จากไหนเลยเราไปอัญเชิญที่นี่ดีกว่า ก็ไปทำการอัญเชิญแบบฉบับตามพุทธะ ปลื้มปีติ ใช้ความภาคเพียรเต็มอกเต็มใจสมบูรณาตั้งจิตอธิษฐาน นำมา แต่เบี้ยที่นำมาก็ยังไม่เติบโตที จนกระทั่งเอ๊ะทำยังไงดีหนอ เราจะไปหาที่ไหน คุณพ่อก็ว่าต้องทำเรื่องขอ ใจไม่ไม่โน้มไปเลย จะไปขุดที่ปลูกแล้วมา ก็กลัวมันจะตายอีก ได้ลงดินแล้วเป็นมงคลกับที่แห่งนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้ไปกิจนิมนต์แล้วไปพักที่ลานธรรมอ่อนกระเขียน ก็ได้ไปเจอต้นนี้ เหมือนดังพระพุทธองค์เสด็จมารอ ถ้าครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าโมคคัลลานะนำมาด้วยฤทธิ์ ปัจจุบันนี้ก็มาบนอากาศมากับเครื่องบิน ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ ถึงกาลถึงเวลาต้นเดิมก็ตายไปแล้ว ย้ายออกแล้ว เตรียมที่ที่จะปลูก ต้นใหม่ก็พร้อมแล้วที่จะปลูกในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นทุกอย่างพระธรรมจัดสรร เราทั้งหลายจึงมาร่วมกันปฏิบัติธรรม คืนนี้เป็นคืนที่สาม ก่อนที่จะปลูกในวันพรุ่งนี้ ถือว่าเป็นมงคลยิ่งนัก ดังนั้นต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็คืออุเทสิกะเจดีย์ เป็นเครื่องระลึกถึงเครื่องบูชาถึงองค์พระศาสดา พระพุทธองค์ปรินิพพานไปพระพุทธรูปก็จัดเข้าในอุเทสกะเจดีย์ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเจดีย์อีกอย่างหนึ่งคือพระธรรม คือธรรมเจดีย์ คือพระธรรมของพระศาสดานี่เป็นสิ่งอัศจรรย์ ใครกราบไหว้บูชาแล้วนำไปเพียรปฏิบัติ ก็จะเป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธองค์ เป็นสิ่งที่วิเศษวิคุณได้เช่นเดียวกัน สรุปว่าเจดีย์มีสี่อย่าง หนึ่ง ธาตุเจดีย์คือพระบรมสารีริกธาตุ สอง บริโภคเจดีย์ เครื่องที่พระพุทธองค์ใช้สอย สาม อุเทสกะเจดีย์ คือสิ่งที่เนื่องด้วยพระพุทธองค์ ต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือรูปเคารพต่างๆ แม้แต่ภาพวาดที่เราน้อมบูชาได้มีจิตคิดน้อมไปถึงพุทธบารมี สี่ ธรรมเจดีย์ ดังนั้นค่ำคืนนี้ขอให้เจดีย์ทั้งสี่อย่างนี้จงเพียรเกิดในจิตในใจแด่พุทธบริษัททั้งหลาย อานิสงส์แห่งการปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็ให้เป็นกุศลกับญาติธรรมทุกท่านที่มาร่วมปฏิบัติที่ร่วมอนุโมทนาจากทิศทั้งสี่ทั่วทั้งสามโลกนี้ทุกดวงจิตทุกวิญญาณ ขอให้กุศลเกิดแก่ท่านทั้งหลาย ถึงองค์พระศาสดา องค์แห่งพุทธธรรมสังฆะทุกประการเทอญ
สาธุ